สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้แนวทางหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นะครับนะก็ ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเผยแพร่นะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์มโนผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ได้รู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหน เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษาก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะเผยแพร่ทั้ง 2 ช่องทางครับ ทั้งเพจ Facebook กิติคนคำนวณและYouTube Channel กิติคนคำนวณด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับผม เมื่อวานนะครับวันที่ 31 เนาะ ผลฮานอยก็คือ 3834 นะครับ3ตัวบนก็ 834 2 ตัวล่างก็ 66 นะครับ ไปดูผลงานสักหน่อยหนึ่ง มีเลขติดเด่นอยู่ 2 ตัวครับ 3 กับ 6 นะ แล้วที่เข้าตรงเน้นสุดๆก็คือ 34 นะครับ อย่างที่ผม แนะนำนะครับนะถ้าเป็นไปได้ ไอตัว 8 ชุดที่ผมเน้นให้นะ่ะ วางบนวางล่างนะครับ กลับด้วยมันก็จะเป็น 32 ชุดนะเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8ไออันนี้ 3 กับ 35 กับ 53 มันตัวกลับกันเนาะผมก็เลยไม่นับนะ อย่างน้อยๆนะครับก็จะได้ 3 4 อยู่นะครับผมหรือเพิ่มความเป็นไปได้นะครับ ไอ้25 ชุดสีน้ำเงินเนี่ย ก็เข้า 66 อยู่นะ ครับ เสียดายตัว 3 ตัวเนาะ มันออกอะไรนะ 834 โอเคนะครับมาที่วันนี้แล้วกันนะ ลมแรงจริงๆวันนี้นะครับคาดการณ์มีอยู่ 5 ตัวเช่นเคย 30156 นะครับ 30156 วางบน 3 กับ 5 เด่น 3 รอง 5 นะวางล่าง 1 กับ 6 เด่น 1 รอง 6 นะครับ เด่นนี่ผมคาดการณ์ว่ามันจะมาหลัก 10 หรือหลักหน่วยนะครับตัวรองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เด่นไม่มีโอกาสเด่นนะครับนะเพราะฉะนั้น อย่างเมื่อวานเนี่ย ให้เด่น 5 รอง 6 6 ก็มา 6 6 เฉยเลยนะครับ เมื่อวานตัดสินใจพลาดนิดนึง ไม่งั้นมาทั้งบนทั้งล่างนะ มาดูที่ 2ตัวบนล่างนะครับผมจะไล่เรียงให้ฟังในส่วนของ ตัวสีน้ำเงินก่อนเนาะ25ชุดจากเลข5ตัวนี้เนาะ33 30 31 35 36 13 10 11 15 16 53 50 51 55 56 63 60 61 65 66 66อีกแล้ว <laughs> ตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับคือเลข0นะครับ0 3 0 0 0 1 0 5 0 6ทั้งหมด25ชุดนะครับส่วนตัวเลขสีดำก็คือแนวทางเพิ่มเติมนะครับวินเลขเด่นนะครับ คู่กับเลขดับก็จะได้เพิ่มอีก10ชุดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กลับนะครับนะ34 37 38 39 32 14 17 18 19 12นะครับ3อีกแล้วเหรอ <laughs> อ่ะ35นะครับ36 31เมื่อวาน34มาบนแล้วเนาะมันจะมาซ้ำไหม ก็มีโอกาสเนาะเพราะว่า31ยังมาตั้งหลายวัน <laughs> นะ เลข6กับเลข4มาติดต่อกัน กี่วันแล้วเนี่ย โอ้30ก็64นะครับ3 29ก็54 63เนาะโอ้เลข3เลข มาติดต่อกัน3วันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่29นะครับ6กับ4นะ มาทุกวันเลย วันนี้ไม่มีเลข4ในเลขคาดการณ์นะครับ ผมเน้นตรงนี้นะครับเลขเพิ่มเติม38เพราะว่าเลข4แต่ถ้าใครยังชอบเลข34อยู่ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะแต่ผมไม่เน้นให้เพราะว่า โอกาสที่มันจะมาซ้ำก็มีเหมือนกันเพราะ31ก็มาซ้ำตั้งหลายงวดเนาะ <laughs> โอเคมาที่13นะครับ13กับ31เป็นตัวกลับกันนะครับผมจะไม่นับเนาะ วงไว้ตามธรรมเนียมนะครับ15 16 14แล้วก็18 10ด้วยก็ได้นะแต่ผมไม่วงเพราะว่า ยังไงดีล่ะ โอกาสที่จะเด่นผมเชื่อว่าเลข4กับเลข8ยังมีโอกาสที่จะกลับมานะครับผม มาที่แนวทางเลข3ตัว นะครับ ผมวินแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะ จะได้10ชุดนะครับเนี่ย2บรรทัดแรกสีน้ำเงินนะครับ130 301 305 306 015 016 156 153 563 560 631นะครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมก็จะเป็น นำเลขดับนะครับ4 7 8 9 2มาวิน กับเลขวิ่งบน2ตัวนะครับก็คือ3กับ5เนาะก็จะได้4 3 5 7 3 5 8 3 5 9 3 5 2 3 5 15 ชุดนะครับถามว่าเยอะไหม ถ้ามองเป็นตัวเลขมันก็เยอะนะครับแต่ถ้ามันมาสักชุดหนึ่งอะ มาแค่โต๊ดเนี่ยก็โอเคแล้วเนาะ ผมจะเน้นทุกชุดที่มีเลข3กับเลข5นะครับ305 563 135นะครับ อันนี้ผมชอบนะ <laughs> ส่วนตัวข้างล่างนะครับตัวเพิ่มเติมเนี่ยก็จะ435นะครับ แล้วก็835 1 2 3 4 5 5ชุดนะครับ นะ6กับ631นะ <laughs> อันนี้ชอบส่วนตัว มาที่แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับก็คือนำเลขดับ5ตัวมาวินเป็นเลขชุด3ตัวได้10ชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม478 479 472 789 782 892 894 924 927 248นะครับนี่คือทั้งหมดในวันนี้ ก็หวังว่ามันจะเดินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับสูตรนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมจะทิ้งภาพไว้ตรงนี้นะครับให้สมาชิกได้ แคปหน้าจอนะครับ มี2ส่วนเนาะส่วนหัวกับส่วนท้าย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม